ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว
วัดพระศรีมหาอุมาเทวี หรือวัดพระแม่มารีอัมมัน ที่ทุกคนรู้จักในนามวัดแขก เป็นเทวสถานของศาสนาฮินดู ได้รับความนิยมเชื่อถือศรัทธาจากชาวไทยมากเป็นอันดับต้นๆ วัดแห่งนี้ได้ถูกสร้างในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปีมาแล้ว อุทิศถวายแด่พระแม่มารีอัมมัน ต่อมาถูกสถาปนาเป็นภาคหนึ่งของพระศรีอุมาเทวี และยังมีพระพิฆเนศและพระขันธกุมารเป็นประธานร่วมด้วย วัดนี้สร้างตามแบบศิลปกรรมอินเดียใต้ นิกายศักติที่ถือสตรีเป็นใหญ่ ศิลปะโดยรอบจะเห็นเทวีต่างๆเป็นบริวารที่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้น ภายในมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญคือ เทวสถานของพระพรหม เทวสถานของพระศิวะ ซึ่งภายในเป็นองค์ศิวลึง ด้านหน้าโบสถ์มีเสาสีทองขนาดใหญ่สูงเท่าหลังคาโบสถ์ ด้านบนสุดของเสาเป็นโยนีคลึงขนาดใหญ่ ซึ่งสมมุติเป็นแกนจักรวาลที่ค้ำยันโลกและจักรวาลให้ดำรงอยู่ได้
สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro